โทรศัพท์ในหน้าจอคอมของตัวเองนะครับ สมมุติว่าคำตอบก็คือลาซาเป็นสีแดงสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ นักเรียนก็มากดตรงนี้ อ่าเสร็จละหนึ่งข้อนะครับ ความไวในการกดนะครับ มันมีผลต่อสกอร์คะแนนนะครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ยนะครับ สร้างเกมนะครับเล่นในชั้นเรียนกับเด็กนะครับ ซึ่งเว็บที่ผมจะนำมาแนะนำในวันนี้ครับ ก็คือเป็นเว็บยอดฮิตเลยนะครับ ก็คือ Kahoot นะครับ Kahoot นะครับมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างนะจะเป็น kahoot dot com จำไว้เลยนะครับ ส่วนผู้เล่นนะจะเป็น kahoot dot it นะครับ โอเค อันนี้ผม search ใน Google นะครับ อันแรกเป็น kahoot dot it นะครับ เว็บนี้เราจะเอาให้เด็กนะครับ เด็กก็จะเอาพิมพ์เกมเนี่ยมาพิมพ์ตรงนี้ แล้วก็ enter เข้าใช้นะครับ ส่วนผู้สร้างนะครับก็คือ kahoot dot com นะครับผมจะเข้ามาก่อนนะครับ kahoot dot com อันนี้คือหน้าหลักนะครับของ kahoot dot com นะครับ sign up ก็คือการเข้าใช้ครั้งแรกนะครับ login ใช้กรณีที่เราเชื่อมบัญชีหรือว่าสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จากนั้นอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมจะกด sign up ก่อนนะครับ sign up นะครับ เสร็จปุ๊บ Kahoot ก็จะถามว่าเราเป็น teacher student หรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปหรือว่าเป็น professional นะครับผม ผมเป็น teacher นะครับปึ๊บ จากนั้นจะนำไปใช้ในหน่วยงานไหนนะครับ school นะครับอันนี้ในระดับมหาลัยนะครับ admin school นะครับ อันนี้ business นะครับผม เป็น school นะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ sign in ผ่าน Gmail ไปเลยนะครับ Gmail ปึ๊บ จากนั้นก็เลือกอีเมลที่เราต้องการเข้าใช้งานนะครับ สักพักนะครับ ก็จะเข้าได้แล้วนะครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับข้างบนมี Create มี Share นะครับ อันนี้มี Upgrade นะครับ Upgrade ก็ต้องเสียเงินนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชันได้เยอะกว่านะครับข้างบนเป็นเมนูครับผม Home Discovery เป็นการค้นหาเกมที่คนอื่นเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับผมเราอาจจะค้นหาตรงนี้นะครับ เช่นอะไรเอ่ยแล้วกันนะครับ อะไรเอ่ยนะครับ อะไรเอ่ย มีไหมเกมนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นปริศนาอะไรเอ่ยพวกนี้นะครับอ่ากลับมาที่ Home นะครับ Library ก็คือเกมที่เราสร้างไว้ นะครับผม Report คือตัวรายงานการใช้ นะครับอ่ากรุ๊ปนะครับอันนี้ก็ โดยส่วนตัวก็ยังไม่เคยใช้นะครับผม โอเคนะครับมาต่อที่หน้า Home ต่อนะครับจากนั้นนะครับวิธีการสร้างข้อคำถามนะครับให้มาที่ Create นะครับปึ๊บนะครับเลือกเป็น Kahoot นะครับ Kahoot จากนั้นนะครับอ่าก็จะมี New Kahoot นะครับผม อ่าอันนี้เป็น Template นะครับ Template Quiz with Slide นะครับอาจจะสอนไปด้วยนะครับอันนี้เป็น template อะไรนะครับโอเคมีให้เลือกนะครับจากนั้นผมจะสร้างแบบ New Kahoot ไปก่อนนะครับกด Create นะครับ จากนั้น นะครับด้านบนนะครับตรงนี้คือ อข้อคำถามนะครับ มีตัวหนานะครับตัวเอียงตัวเล็กนะครับผมแล้วก็มีใส่สมการใส่เลขยกกำลังนะครับ ตอนนี้ผมมีข้อคำถามที่เตรียมมาแล้วนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ผมจะถามว่า นครหลวงของทิเบตเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับ ปึ๊บอ่า Control V อ่ะหนึ่งจุดอ่า เสร็จปุ๊บนะครับ จากนั้น ในข้อคำถามเนี่ย มี รูปภาพประกอบไหมนะครับถ้ามีก็เพิ่มตรงนี้ กดปุ่มบวกนะครับ อันนี้คือรูปภาพในอินเทอร์เน็ตที่เราเลือกใช้ได้เลยนะครับหรือถ้าเราจะอัปโหลดนะครับ ให้เรามาที่ upload image ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยอ่ะ upload upload image นะครับโอเคเราก็เปิดรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าผมก็จะอัปโหลดลงไปอันนี้เมืองหลวงทิเบตนะครับ ก็รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะครับ นครหลวงของทิเบตมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับคำคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นลาซานะครับ อ่าเปลี่ยนภาษานะครับลา ครับลาซาปึ๊บ ข้อที่สองนะครับลามานะครับ ข้อที่สามนะครับลาวา ข้อที่สี่นะครับ เซมานะครับสมมุตินะครับสมมุติเซมาโอเคนะครับ มีองค์ประกอบครบหรือยังเอ่ยนะครับรูปภาพนะครับอ่า คำตอบนะครับเสร็จแล้วถ้ากรณีที่ คำตอบเป็นรูปภาพเนี่ยเราก็ต้องมาอัปโหลดรูปภาพตรงนี้ นะครับอ่าอันนี้ ไม่มีรูปภาพนะครับทำเป็นตัวใหญ่นะครับอาจจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ปึ๊บ ตัวใหญ่จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับปึ๊บอ่าเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูแถบด้านข้างนะครับ อ่า time limit ก็คือเวลาในการทำแบบทดสอบข้อนี้เล่นเกมข้อนี้นะครับ อันนี้คือที่เลือกไว้เนี่ยที่ระบบตั้งไว้คือ ยี่สิบ วินะครับผม point standard นะครับ จากนั้นลักษณะของ image นะครับ original ไหมนะครับผมขนาด original นะครับผม จากนั้นนะครับก็เลือกคำตอบที่มันถูกต้องนะครับ ปึ๊บคำตอบข้อหนึ่งถูกต้อง เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ อ่าไม่ใช่ครับ พอเสร็จหนึ่งข้อปุ๊บนะครับ ก็จะมีข้อที่สองเราสามารถ duplicate นะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังผมนะครับ กดปุ่มเนี้ยมันก็จะ copy คำถามข้อเนี้ยเป็นข้อที่สองนะครับ duplicate อ่าเห็นไหมครับ เด้งมาตรงนี้ข้อที่สองแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ผมจะถามว่านะครับ ต้นกำเนิดของแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผมรูปรูปนี้ผมก็จะ remove นะครับ อัปโหลดใหม่นะครับ คลิก อัปโหลด image นะครับ อันนี้คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ ต้นกำเนิดมันอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับผม คำตอบนะครับก็คือ ที่ราบสูงทิเบตนะครับ ที่ราบสูง จีนสมมุตินะครับสมมุติ ที่ราบสูง เนปาลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเนปาลกับทิเบตมันที่เดียวกันหรือเปล่านะครับ ข้อต่อไปก็คำตอบเดิมก็ได้นะครับ จากนั้นติ๊กข้อถูกนะครับ สังเกตดูนะครับคำตอบที่ถูกเนี่ยมันมีได้ได้สามารถมีได้หลายคำตอบนะครับ ผมก็ติ๊กเอานี้ออกนะครับ เสร็จละข้อที่สองครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ก็ ผมจะ add slide ตรงนี้เลยนะครับ add question นะครับ ขออภัยครับ add question นะครับปึ๊บ เลือกเป็นแบบ quick นะครับ ข้อถัดไปนะครับ เครื่องสังคโลกเป็นศิลปะของสมัยใดนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สามปึ๊บ ก็ เพิ่ม image เข้ามานะครับ ข้อถัดไปอันนี้เครื่องสังคโลกนะครับ พ่อขุนรามคำแหง มหาราชนะครับ ปึ๊บ พระนารายณ์ ครับ ขออภัยที่สะกดผิดนะครับ พระนเรศวรนะครับ สมมุตินะครับ พระ นเรศ สวนนะครับ จากนั้นก็ ตอบไม่ได้ สมมุตินะครับตอบไม่ได้ โอเคอ่ะ อันนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือสมัยพ่อขุนรามนะครับปึ๊บอันนี้เสร็จสามข้อละต่อไปนะครับ อ่าผมจะ add question ต่อนะครับ มาดูเมนูเพิ่มนะครับ อันนี้คือ quiz ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นถูกผิด นะครับอ่าลองใช้ถูกผิดนะครับ ถูกผิดนะครับ เพิ่มข้อคำถามเข้าไปนะครับ กดข้างนอกก่อนนะครับ ปึ๊บข้อคำถามก็คือ อาณาจักรอินคาในอดีต ปัจจุบันคือประเทศอะไรนะครับ ปึ๊บ เพิ่มรูปภาพครับ อ่าอินคาอินคานะครับ มีอยู่สองคำตอบนะครับ ถูกผิดอ่าฝั่งนี้คือถูกนะครับคำตอบอ่าคำถามมันต้องแบบนี้ครับ อาณาจักรอินคาในอดีตคือประเทศ เปรู เปรู ใช่หรือไม่ หรือ ไม่ โอเคนะครับ จะต้องตอบคำว่าถูกก็คือถูกต้องเท่านั้นนะครับ โอเค เสร็จไปสี่ข้อละ ถัดไปนะครับ จะแนะนำนะครับ อันนี้เป็นถูกผิด อ่า อันนี้เป็นพิมพ์ตอบนะครับ ลองสักหนึ่งข้อนะครับ คำถามก็คือ นะครับ กรุงเวียนนานะครับ เป็นเมืองหลวงของประเทศใดนะครับ อ่า ข้อถัดไปนะครับ ผมก็ใส่รูปภาพนะครับ กรุงเวียนนาอ่าที่เวียนนาปึ๊บ นะครับ คำตอบนะครับที่ถูกต้องนะครับคือออสเตรเลียนะครับ ผมก็เอาคำตอบมาใส่ตรงนี้ปึ๊บ อ่า หมายความว่าไงครับ หมายความว่านักเรียนจะต้องพิมพ์ ตอบ ถูกต้องทุกตัวอักษร อ่าผมจะเพิ่มคำถามคำตอบอีกนะครับ ประเทศออสเตรเลีย สมมุติว่าเด็กพิมพ์คำว่าประเทศนำหน้านะครับ ประเทศนะครับ ออสเตรเลีย อ่า ออสเตรเลียอ่าปึ๊บ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะมี สองสามคำตอบ เสร็จปุ๊บนะครับข้อถัดไปนะครับ ตอนนี้มีห้าละ ครับ add question นะครับผม อันนี้เป็นแบบพิมพ์ตอบนะครับ อันนี้เป็นแบบ เลือกนะครับ อลองดูนะครับปึ๊บ คำถามนะครับ มีการใช้ทาสในยุคใดมาก่อน นะครับ คำถาม ปึ๊บ จากนั้นก็ใส่รูปภาพนะครับ ใส่รูปภาพรูปของทาสนะครับผม ทาสเนี่ยถูกใช้มาตั้งแต่ยุคสมัยใดนะครับ คำตอบข้อที่หนึ่งนะครับกรีกโรมันนะครับข้อที่สอง อยุธยา นะครับ อยุธยาพิมพ์ผิดครับผม อยุธยานะครับ จากนั้นสุโขทัย สุโขทัยนะครับ สมัย ก่อนคริสตกาลสมมุตินะครับสมัยโบราณแล้วกันนะครับ โบ โบราณ โอเคสมมุตินะครับ อ่าอันนี้ อ่า ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นโพล นะครับเป็นโพลว่า ในคำถามข้อนี้นะครับนักเรียนนะเขาจะเลือกข้อไหนมากกว่ากันนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็ ข้อถัดไปนะครับ add question นะครับ อันนี้ เป็นคำถามของรูปแบบเสียงนะครับผมมีคำถามมีเสียงนักเรียนสามารถเล่นเสียงได้นะครับโอเคจากนั้นนะครับมาลองดู add slide นะครับ add slide คือเพิ่มสไลด์รูปแบบที่มันเปลี่ยนไปนะครับเมื่อกี้เราเป็น quiz นะครับเป็นคำถามนะครับ add slide ผมจะลองใช้ add slide แบบ big title นะครับ อ่า อันนี้นะครับ ปึ๊บ อาจจะมีรูปภาพนะครับผม รูปภาพ ข้อถัดไปอ่า นะครับ ไตเติลครับ อ่า ปึ๊บ อาจจะบรรยายนะครับ แม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในโลกนะครับอันนี้คือแม่น้ำไนล์นะครับ ประมาณว่าบรรยายไปด้วยนะครับผมต่อไป add slide อ่ารูปก็จะมีรูปแบบอื่นนะครับให้เลือกนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วทำยังไงครับเมื่อมีชุดคำถามครบแล้วก็กด save นะครับ save เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตั้งชื่อนะครับ สอน อ่าสร้าง สื่อ นะครับศูนย์หนึ่งอ่ามีรายละเอียดไหมสำหรับ มมลนะครับ ปึ๊บจากนั้นก็ continue ปึ๊บอ่า นะครับ save save ไปก่อน โอเคนะครับเสร็จแล้วสื่อที่เรา <coughs> ขออภัยครับเสร็จแล้วสื่อที่เราสร้างมันอยู่ตรงไหนนะครับมันก็อยู่ใน library เห็นไหมครับ เราจะมี เนี่ยหนึ่งนะครับ สื่อตัวนี้ยังไม่ได้อ่ามันยังไม่ได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขก่อนนะครับ กด save นะครับ save ใหม่นะครับ start free นะครับ ก็คือใช้แบบฟรีไปเลยนะครับ โอเคครับต่อครับ เมื่อกี้เนี่ยที่มัน save แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันมี ข้อคำถามนะครับ บางข้อนี้ที่มันติดดาวนะครับ มันติดดาวหมายความว่าเราต้องเสียเงินในการใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้เอาผมขออนุญาตลบไปเลยนะครับ อ่า delete นะครับ อ่าข้อ หก ก็เหมือนกันนะครับ delete ปึ๊บ โอเค delete โอเค ตอนนี้ผมเหลือคำถามแค่ สี่ ข้อนะครับ อ่าก็กด save นะครับ อ่าจากนั้นนะครับ กด done นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คนะครับตรง library นะครับ สิ่งที่เราสร้างนะครับ โอเค มีละ หนึ่งสื่อนะครับ ตรงนี้ผมลืมใส่หน้าปกนะครับผมจะกด edit นะครับ แก้ไข setting นะครับ อ่า ตรงนี้ไงครับ ปกนะครับมาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค กด done นะครับ จากนั้นก็ save อีกครั้งหนึ่งนะครับ done ปึ๊บ เสร็จแล้ววิธีการนำไปใช้นะครับนำไปใช้ยังไงนะครับผม สมมุตินะครับ อ่าเราอยู่ในห้องกับเด็กละนะครับ ส่วนใหญ่เล่น Kahoot เนี่ยครูกับนักเรียนต้องอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ก็กด start นะครับ start ปุ๊บนะครับอ่า ผมจะจำลองหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ เป็น kahoot dot it นะครับ k a k a Kahoot นะครับ kahoot dot it นะครับ จะเป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บอันนี้ผมจะแยกมาเป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือฝั่งของคุณครูนะครับ อ่า got it นะครับ โอเค เลือกเป็นแบบ classic mode ไปเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ รอมันโหลดเกมสักพักหนึ่งนะครับ ไม่นานนะครับ อ่า จากนั้นมันก็จะได้รหัส PIN มานะครับ ก็คือตัวนี้ แปด สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ พร้อมกับดนตรีประกอบนะครับ โอเคแปด สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ จากนั้นกด enter ครับ อันนี้คือฝั่งนักเรียนนะครับ ฝั่งซ้ายของคุณครูนะครับ ฝั่งขวาของนักเรียนนะครับ กด enter อ่าจากนั้นนะครับใส่ชื่อเล่นนะครับ ของนักเรียนแต่ละคนนะครับ โอเคพา นุพงศ์ กดโอเคนะครับ พอมีเด็กเข้ามาอยู่ในชั้นเรียนจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ คุณครูก็กด start ชื่อไตเติลก็ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคจากนั้นนะครับเริ่มคำถาม อ่าอันนี้ฝั่งนักเรียนนะครับ ปึ๊บ อ่านักเรียนเวลาเล่นนะครับ นักเรียนจะมองจอที่หน้าห้องนะครับเสร็จแล้วก็กด กดคำตอบเนี่ยในโทรศัพท์ในหน้าจอคอมของตัวเองนะครับสมมุติว่าคำตอบก็คือลาซาเป็นสีแดงสามเหลี่ยมใช่ไหมครับนักเรียนก็มากดตรงนี้ อ่าเสร็จละหนึ่งข้อนะครับ ความไวในการกดนะครับมันมีผลต่อสกอร์คะแนนนะครับ จากนั้นคุณครูก็อธิบายไปครับอธิบายอธิบายไปอ่ะ show media นะครับ เมืองนี้เป็นมาอะไรยังไงเสร็จปุ๊บก็กด next อ่าข้อถัดไปนะครับ ข้อถัดไปโชว์สกอร์ก่อนนะครับกด next นะครับ ต้นแม่น้ำแยงซีเกียงอยู่ที่ใดนะครับ ที่ราบสูงจีน ที่ราบสูงทิเบตนะครับ อ่า ก็จะบอกนะครับแต่ละข้อใครตอบกี่คนนะครับกด next next นะครับ อ่าถัดไปนะครับ ข้อที่สาม อ่าโอเคครับพ่อขุนรามคำแหง โอเคเสร็จสิ้น นะครับ อ่ะ จบทั้งหมดนะครับสามข้อประกาศสกอร์คะแนนนะครับอ้าวมีข้อหนึ่งนะครับ อ่าเป็นแบบถูกผิดนะครับ อ่าถูกต้อง ปึ๊บ next อ่า ปึ๊บ ประกาศผลนะครับใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับแต่เนื่องจากข้อนี้มีคนเล่นแค่หนึ่งคนนะครับ อ่า พานุพงศ์ก็ได้ที่หนึ่งตามเคยนะครับขออนุญาตปิดตรงนี้นะครับ อ๋อ เสร็จปุ๊บ next ครั้งหนึ่งนะครับอ่านี่ก็เป็นรายงานต่างๆนะครับกลับมาที่ Kahoot นะครับโอเค มาที่หน้า home นะครับเสร็จแล้ว ถ้าคุณครูนะครับไม่สร้างข้อคำถามเองเนี่ยคุณครูก็ไปค้นหาครับอย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับค้นหาตรงนี้นะครับ สำหรับวิธีการสร้าง Kahoot นะครับเกม Kahoot ไว้ใช้ในชั้นเรียนนะครับก็มีแค่นี้นะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเอาเว็บสื่อการสอนนะครับมาสอน ทำต่อต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเว็บหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ